ครับ สวัสดีครับ ดี สมมติว่าอันนี้ อันนี้เป็นถังเนาะ เราคลุกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ อ่า ของตีอันอยู่หน้าร้านของปีเขาเนี่ยจะเอาขว้างหรือยัง ถ้าเอาขว้างผมขอได้ก็ ก็ พูดกันว่าเขาไม่ขอจริงๆแล้วเราต้องการแค่สองกิโลทุกท่านรู้ไหมฮะเขาให้ยี่สิบกิโลอ่ะไปหมดเลย เออเหมือนว่าใช้เราเอาของขยะไปทิ้งแต่เราเอาแค่สองกิโลไป
อันเนี้ยช่องอันเนี้ยก็ได้ปึกไข่เป็นนั้น
อ่าต้องเอาขวดมันต่างกัน นะครับจริงๆแล้วถ้าขวดแบบนี้ ไม่ได้ คือที่เราทำก็คือต้องขวดให้มันเหมือนกัน มันจะได้ อ่าอ่าไม่เป็นไรอาศัยไปการอนุโลมเนาะอนุโลม นะครับอนุโลมอาศัยมา สิบวันขึ้นไปไปดูมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสภาพไป ย่อยสลายมาก คือหลังจากสิบวันไปแล้วเราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย นะครับไม่ต้องกลับกองด้วย อันนี้คือปัญหาที่ดีที่สุดคือไม่ต้องกลับกองแล้ววิธีเรากำจัดขยะ กรณีเช่นอ่า เชื้อราขาวที่เราผลิตไว้ ว่าหลังจากได้เชื้อราขาวมาเสร็จแล้ว เรามาผลิตหูเชื้อราขาว แล้วหน้าตาหูเชื้อราขาวเป็นอย่างไร ผมจะให้ดูแล้วก็หลังจากเสร็จตรงนี้เราก็จะต่อตรงนี้เลยก็คือ อ่าวิธีการทำอาหารสัตว์ ให้อาหารมันครบห้าหมู่ทำยังไง นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อนตั้งแต่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำตัวนี้ทำตัวนี้ก็ไล่ไปนะครับโอเค อ่ะ